สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังลำดวนนะคะ วันนี้นะคะจะไปเยี่ยมเดือนเพ็ญกันนะคะ วันนี้เราก็เตรียมเสบียงนะคะ มี มีหญ้าเนเปียนะคะ ไว้ไว้ให้กับเดือนเพ็ญนะคะ ก็มีสับปะรดนะคะ ลูกสับปะรดและกล้วยจำนวนหนึ่งนะคะ แล้วก็มีอ้อยไปให้ด้วยนะคะยายก็เอาอ้อยไปฝากลูกสาวนะคะแม่เอามาอีกอ้อยนั่น
ต้นไตหอบใจต้นไต
ใช้ทั้งใจเราสิเอามาอีกสักหน่อยจ้าวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ผู้สนับสนุนหลักผลไม้อย่างเป็นทางการนะคะ พี่เรียมนะคะ วันนี้มีสับปะรดนะคะเจ็ดสิบลูกนะคะ แล้วก็กล้วยด้วยนะคะ แม่กล้วยน้ำถังพันเดออกมาติเอาขึ้นเห็นหน่อยๆเอาเดี๋ยวเอากล้วย แล้วก็มีมีอ้อยนะคะ อุ้ยอ้อยตรงซับเออนี่มันลืน มีสับปะรดเจ็ดสิบลูกนะคะ แล้วก็กล้วยนะคะ แล้วก็อ้อยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรียกไปเอากล้วยอีกก่อนนะคะค่ะ แล้วเราก็มีสับปะรดนะคะนี่กล้วยนะคะ กล้วยหามๆหน่อยนะคะ ยังไม่สุกนะคะ แล้วก็อ้อยนะคะ อ้อยอ้อยมีทั้งข้างบนทั้งล่างเลยนะคะ แล้วก็หญ้าเนเปียนะคะ เดี๋ยวเราไปหาเดือนเพ็ญกันค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังลำดวนนะคะ วันนี้มาหาเดือนเพ็ญกันอีกแล้วนะคะ มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะอือหือโอ้มอย่อมเอากล้วยว่างจะเอาสับปะรดนะคะ วันนี้ ได้สับปะรดหวานๆนะคะ เดือนเพ็ญนะคะแซ่บบ่เพ็ญแม่จ๋าเอาเทให้ทั้งถุงเลย ให้กินเองเลย ทิ้งกล้วยเลยอ่ะ เป็นไปได้ไง ทิ้งกล้วยเลยค่ะ เป็นไปได้ไงอุ้ยของโปรดนะคะ ของโปรด ชอบสับปะรดนะคะ ชอบมากๆเลยนะคะก็วันนี้ก็ใส่แยงสแตนบายนะคะ รับลูกค้านะคะก็ส่วนที่เหลือเดี๋ยวก็เก็บไว้ให้น้องทานนะคะ มื้อเย็นนะคะ ก็ยังเหลือทั้งกล้วยทั้งอ้อยแล้วก็สับปะรดด้วยนะคะอ้อยยังพันเดี๋ยวเอาลงมาเหมือนเป็นบ่แม่ยังอยู่เทิงรถอีกอารมณ์ดีมากๆเลยนะคะ โอ้ยดูสายตานะคะ ฟินมาก อือหือ ทำหน้าทำตาแบบอ้อนเรามากเลยนะคะ คือดอนแถเพน นางก็ยังอ้วนตะปุกตะปักเหมือนเดิมเด้อนะคะนี่ ตันแห้ง <laughs> ยังตันเหมือนเดิมนะคะ ยังตันเหมือนเดิม พ่อก่อนแม่ไว้กินแรงน้ำ อื้อหือ อ้อยกรอบๆ อ้อยกรอบๆ มันเอาน้ำไปลงแม่บ่เอาให้มันไปไว้ เออเอาใส่ไว้ในใต้รถก็ได้ค่ะมันบ่บูด กับขอบพระคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ พี่เรียมนะคะ เมตตาผลไม้หวานๆมาให้กับเดือนเพ็ญนะคะ ในวันนี้นะคะ เพ็ญเออทางนี้ดูมืดตื้อๆ <laughs> ให้ดูบรรยากาศเนาะนะคะ เพ็ญอยู่ตรงนี้เป็นแบบเชิงเขาพอดีนะคะ เห็นบรรยากาศ รอบๆนะคะ มีภูเขานะคะ มองลงไปข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำแต่ว่า เห็นบ่เนาะนะคะ แต่ว่าตรงควารีอยู่ตรงนี้มันบังนะคะ ต้นไม้บังหมดเลยนะคะ นี่นะคะ แม่น้ำ นี่ไงเอาพี่ควานมาแล้ว อ้อยกับย่าเนเปียยังทับกันอยู่นี่นะคะ จะได้เอาไปลงไว้ให้กับเดือนเพ็ญนะคะ เหมือนเดิมนะคะ มาทีไรก็มี หญ้าเนเปียเนาะมาฝากนะคะ แล้วก็มีผลไม้หวานๆนะคะกับขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ โอ้โห ฟินมากเลยนะคะ ของโปรดนะคะใส่เอาใส่เอานะคะ สับปะรดนะคะ กับอัน อ้อยนะคะ ของโปรดนางนะคะ อื้อหือดังกรอบ อ้อยกรอบๆจ้าแม่จ้า ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้พังลำดวนพังเดือนเพ็ญด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ จบไปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจในคลิปหน้าด้วยนะคะ